สองเรื่องเด่นในวันนี้ที่หลายคนรอคอยมีความชัดเจนจากทางรัฐบาลแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใครที่รอไม่ควรพลาดค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งชัดว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังเตรียมที่จะทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไข และเตรียมที่จะประกาศรายละเอียดและก็วันลงทะเบียน ไม่ปลายเดือนมีนาคมนี้ก็ต้นเดือนเมษายนค่ะ เตรียมความพร้อมสำหรับใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และวันนี้นะคะในการเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตทุกๆเฟสค่ะ นายกรัฐมนตรีย้ำชัดว่ารายเงินก็จะถึงมือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มแน่นอน และมีความชัดเจนจากท่านโฆษกรัฐบาลค่ะ ผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าสำหรับกลุ่มที่อยู่ในส่วนของอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีในการใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างไรใช้จ่ายแบบไหน และเฟสสี่ค่ะ แล้วก็เฟสถัดๆไปที่อายุอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี มีความพร้อมเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของเงินหมื่นวัยรุ่นผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับเนื่องจากกำหนดกรอบไว้จำนวนประมาณทั้งหมดสองล้านเจ็ดแสนคน มีอยู่ประมาณสองล้านเจ็ดแสนคนเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนนะครับวัยรุ่นสมัยผมอายุสิบหกเนี่ยแหมมันพลังงานมันเยอะนะครับอายุสิบหกถึงยี่สิบปีท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าลบความจำเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรแบบไหนอย่างไรฟังจิรายุช้าๆชัดๆนะครับ เงินหมื่นสองล้านเจ็ดแสนคนที่มอบให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็คนเป็นหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะสิบหกจนถึงยี่สิบปีเนี่ยเขาเรียกว่าวัยรุ่น อย่างนี้ครับเหตุผลก็คือจำนวนสองล้านเจ็ดแสนคนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเด็กที่เข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มากพอควรครับระบบดิจิตอลวอลเล็ตท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วตั้งใจว่ารัฐบาลจะใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อการเดินทางในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินเงินทองทองนะครับเช่นอาจจะสนับสนุนเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเบิกค่าพยาบาลหรือแม้แต่กระทั่งเกิดปัญหาอย่างเช่นน้ำท่วมจะสามารถโอนเข้าไปในดิจิตอลวอลเล็ตได้เลยเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเข้าคิวรับเงินสดไม่ต้องไปโอนผ่านแบงก์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเป้าประสงค์ของรัฐบาลครับ จะให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถเรียนรู้ได้เร็วพอบอกปุ๊บโหลดแอปปุ๊บลงทะเบียนปุ๊บ สองสาม นาทีก็เสร็จอยากจะให้สองล้านเจ็ดแสนคนเนี่ยนะครับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอาจจะเลยวัยหกสิบพัดได้ไปแล้วแต่ว่าต่ำห้าสิบเก้าลงมากำลังจะได้ในโครงการต่อไปเนี่ยนะครับก็จะได้เรียนรู้กันได้อย่างง่ายขึ้นครับนอกจากนี้ครับเงินดังกล่าวนั้นเนี่ยก็เอาไปซื้อของต่างๆมากมายได้หลากหลายนะครับและที่สำคัญที่กังวลบอกว่าโอ้ไปซื้อเหล้าได้ซื้อบุหรี่ได้จริงๆแล้วทั้งเหล้าและบุหรี่เนี่ยอายุเกินยี่สิบปีถึงจะซื้อได้นะครับต่ำกว่ายี่สิบลงมาเนี่ยกฎหมายเข้ากำหนดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นโชห่วยร้านสะดวกซื้อ stand alone ทุกยี่ห้อครับฟังจิรายุให้ดีนะครับ ท่านขายเหล้ากับบุหรี่ให้กับเด็กและเยาวชนไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินที่มาจากดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีไม่สามารถซื้อสุราเครื่องดื่มของมึนเมาและบุหรี่ได้ครับนอกจากนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับหลากหลายผมยกตัวอย่างครับก็ไปสอบถามดูครับน้องคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระใช้จ่ายของครอบครัวได้ และอีกคนนึงครับบอกว่าอยู่ที่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับบอกว่าตนเองเนี่ยเรียนทางด้านการตลาดจะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อของที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนอะไรครับไม้บรรทัดสมุดดินสอเหรอไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับน้องคนนี้บอกอย่างนี้ครับบอกว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สด เดี๋ยวนี้เขาเวลาขายของขายของก็ต้องไลฟ์สดใช่ไหมครับทาง Facebook บ้าง ไอ จี บ้างอะไรต่างๆติ๊กตรง TikTok อะไรกันบ้างเนี่ยนะ น้องเขาบอกอย่างนี้ครับจะได้ไปทำงานหาเงินเพิ่มเติมเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียนเออก็เข้าท่าดีนะนอกจากนี้ครับหลายคนก็บอกว่า ทางรัฐบาลก็ดีหรือทางส่วนราชการเนี่ยก็ต้องช่วยการกวดขันนะครับไม่ใช่ว่าน้องๆได้เงินหมื่นแล้วไปเข้าร้านเกมไปเล่นตู้เกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ก็ขอฝากไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องช่วยกำชับและตรวจตาด้วยโดยเฉพาะคุณครูอาจารย์นะครับเพราะว่าเด็กอายุสิบหกปีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตั้งแต่ประมาณม สี่ ม ห้า ม หกนะครับแต่ถ้าสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ในมหาวิทยาลัย ปีหนึ่งปีสองก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตครับเพื่อให้น้องๆนั้นสามารถเข้าถึงระบบเทคโนโลยีซึ่งทั่วโลกเขาใช้กันแล้วไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราต้องเอาเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปยื่นที่สำนักงานเขตไม่ต้องครับ ถ้าน้องๆลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะดำเนินการเรื่องราวต่างๆของรัฐบาลได้อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกเทคโนโลยีสมัยใหม่นะเนาะก็เห็นแล้วก็เข้าใจได้ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นการยืนยันจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์สำหรับการเดินหน้าโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายคนรอคอยคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าล่าสุดกระทรวงการคลังโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งชัดว่าในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เตรียมที่จะประกาศรายละเอียดและเกณฑ์เงื่อนไขค่ะคุณผู้ชมภายในเดือนมีนาคมนี้หรือว่าปลายเดือนมีนาคมอาจจะเร็วสุดในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นรายเก่าทุกคนนะคะไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะนำรายชื่อไปคัดกรองทั้งหมดค่ะส่วนรายใหม่ที่จะต้องมาลงทะเบียนนะคะก็เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยซึ่งในส่วนของการเปิดจุดลงทะเบียนรายละเอียดในการลงทะเบียนต่างๆนะคะรัฐบาลมีความชัดเจนในประเด็นนี้วันนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปย้อนติดตามการในส่วนของคุณอนุวัฒน์จัดให้ที่มีการถามคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบัตรคนจนเดินหน้าไปถึงตรงไหนแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
ข่าวก็บอกว่าเลื่อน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 มีนาคมไปเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับโทรไปเพราะว่าผมก็เห็นข่าวแล้วล่ะข่าวในเว็บไซต์เนาะข่าวในเว็บไซต์ข่าวในออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเอ๊ะรู้สึกว่ามันมันมันเป็นข่าวที่แบบ มันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะมันเป็นข่าวที่ไม่มีที่มาที่ไปผมก็เลยเอ่อโทรไปสอบถามกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วก็ส่ง ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์นะอันนี้พูดตรงๆก็ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์ท่านก็ตกใจเหมือนกันท่านก็บอก เฮ้ยผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ ว่าจะเลื่อน ใช่ผมก็บอกว่าผมก็งงเพราะว่าตอนแรกก็ ตอนแรกก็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 ฟังจากท่านมานะฟังจากปากท่านก็ท่านก็บอกว่าตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยงงผมก็เลยแล้วตกลงท่านจะยังไงดีอ่ะผลปรากฏว่าคุณจุลพันธ์ก็ก็อธิบายแบบนี้อธิบายแบบนี้นะครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ คืออย่างนี้ฮะตามขั้นตอนผมอธิบายตามหลักการและขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมอนุกรรมการก่อนเนาะอนุกรรมการในประชุมอีกสองรอบในเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็นำเข้าครม.แล้วก็ปลายมีนาคมเนี้ยปลายมีนาจะเปิดครับ คำว่าเปิดของท่านอธิบายให้ฟังนะว่าเปิดแล้วจะไปกี่เดือนในการลงทะเบียนก็ว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้อนุกรรมการยังไม่ได้ข้อสรุปมิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ามันไม่ได้เลื่อนนะครับ มันเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิม เป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาคมที่จะเปิดหรือว่าเริ่มให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนท่านบอกว่า จะลงวันไหนอะไรยังไงเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลากี่เดือนในการลงก็ว่ากันไป แต่ปลายมีนาเนี่ยไม่ได้เลื่อนนะครับ แต่วันไหนก็ค่อยว่ากัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ